สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะแนะนำเกี่ยวกับการทำรูปภาพเทคนิค Double Exposure นะครับ เป็นเทคนิคหนึ่งที่ขายดีในเว็บ Shutterstock นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมก็เลยเปิดจากเว็บ Shutterstock นะครับ อันนี้ผมลอง search หาคำว่า Double Exposure ก็จะเจอรูปภาพที่มีลักษณะเป็น Double Exposure ก็คือจะเป็นการนำภาพหลาย ๆ ใบมาซ้อนกัน นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเหมาะสำหรับภาพที่เป็นสื่อสารได้หลายความหมายนะครับ ที่เราเจอบ่อยก็จะเป็นพวกภาพนักธุรกิจนะครับ อาจจะมีนักธุรกิจแล้วก็ในเงาของนักธุรกิจก็จะมีภาพอื่นซ้อนอยู่นะครับ อาจจะเป็นภาพนักธุรกิจแล้วก็จะมีตึกอาคาร ภาพนักธุรกิจแล้วก็มีหุ้นนะครับ มีเป็นกราฟหุ้น ภาพนักธุรกิจแล้วก็มีเป็นเงินต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างจากในเว็บของ Shutterstock นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำภาพแบบนี้ด้วยโปรแกรม GIMP กันนะครับ ทีนี้สำหรับถ้าเกิดนักเรียนคนไหนที่ยังไม่มีภาพนะครับ ก็แนะนำเว็บไซต์นี้ก่อนก็ได้ครับ เราเอามาไว้เพื่อศึกษาก่อนนะครับ เว็บนี้เป็นเว็บฟรี photo Stock นะครับ ก็คือเป็นเว็บแจกภาพ Photo Stock แบบฟรีนะครับ สามารถเอามาทดลองใช้งานได้นะครับ มาทดลองใส่เอฟเฟกต์ทำนู่นนี่ได้นะครับ แต่เอาไปส่งขายจริงไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เขาให้ใช้งานอย่างเดียวนะครับอ่ะอย่างเช่น ถ้าเกิดผมอยากได้ภาพนักธุรกิจนะครับ ผมก็ search หาคำว่า business man ก็ได้ นะฮะก็จะมีภาพ business นะครับ หรือจะพิมพ์ติดกัน business man นี่นะฮะก็จะมีภาพนักธุรกิจ นะครับ ถ้าจากตัวอย่างเราจะสังเกตว่าภาพที่เหมาะกับทำ Double Exposure เนี่ย ก็คือจะเหมาะสำหรับพื้นที่เป็นพื้นสีเข้ม ถ้าภาพภาพตัวเป็นภาพหลักเป็นโครงหลักนะครับ ก็จะเป็นภาพที่เป็นพื้นเข้มนะครับ เพราะว่าส่วนที่เป็นพื้นสีเข้มเราจะเห็นอีกภาพหนึ่งซ้อนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกรูปภาพก็อาจจะต้องเลือกภาพนักธุรกิจที่ใส่สูทสีเข้มก็จะยิ่งดีนะครับ ถ้าเป็นสูทสีอ่อนๆก็อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าเวลาไปซ้อนแล้วอาจจะดูไม่ออกนะครับ เราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้นะครับ สมมติว่าถ้าเกิดเราชอบภาพไหน สมมติว่าผมชอบภาพนี้ เราสามารถคลิกที่ภาพนะครับ แล้วที่ด้านขวาบนก็จะมีเขียนว่าให้เราดาวน์โหลดฟรี สามารถเลือกดาวน์โหลดแบบไซส์ต้นฉบับก็ได้นะครับ จะใหญ่หน่อย หรือถ้าเกิดเครื่องใครไม่แรงมากก็อาจจะเป็นไซส์ขนาดใหญ่ก็ได้ โอเค ในที่นี้ผมมีโหลดเต็มไว้แล้วนะครับ หลักๆเราจะใช้สองภาพนะครับ ก็เป็นภาพโครงหลักหนึ่งภาพ แล้วก็จะเป็นภาพอีกความหมายหนึ่งที่มาซ้อนกันอย่างเช่น ที่ผมหาไว้ก็จะมีเป็นภาพเกี่ยวกับเงินนะครับ ผมก็ search หาคำว่า money นี่นะครับ ก็จะมีภาพเงินอาจจะเป็นเหรียญเป็นแบงก์หรืออะไรเงี้ยนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่เป็นออยากได้หุ้นก็อาจจะเป็นเทรดหุ้นนี้ก็ได้ เทรด stock กราฟ stock อะไรเงี้ยก็ได้ แบบนี้ก็ได้ นี่ก็ให้ความหมายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ เมื่อเราถ้าเกิดใครดาวน์โหลดภาพได้ครบเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเปิดโปรแกรม GIMP นะครับ จากนั้นเราก็เปิดรูปภาพที่เราต้องการ ในที่นี้ผมก็จะ เตรียมไว้สองภาพนะครับ อ่ะ ผมเลือกภาพเหรียญหนึ่งภาพนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะเลือกภาพนักธุรกิจอีกหนึ่งภาพ อ่ะ เราก็เลือกทั้งสองภาพนะครับ สั่ง Open ได้เลย จากนั้นเราก็กด Keep นะครับ เพื่อเก็บค่าสีเดิมไว้ โอเค ทีนี้เราต้องการตัดภาพ นักธุรกิจคนนี้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้เครื่องมือตัวเดิมนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือ Foreground Select นะครับ ก็ทบทวนไปในตัวนะครับ วิธีการก็คือเราก็ทำการวาดเส้นขอบให้ใกล้เคียงกับตัวนายแบบมากที่สุดนะครับ อ่านี่นะเราก็คลิก นะครับก็ enter หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเราก็ทำการปรับหัวแปรงนะครับ ระบายสีส่วนที่เป็นโฟกัสก็คือส่วนที่เราต้องการเก็บไว้ใช้ต่อนะครับ ในที่ผมก็ระบาย ก็พยายามให้ใกล้เคียงกับตัวขอบภาพนะครับ โอเค ระดับหนึ่ง ผมก็วาดขอบอีกด้านหนึ่ง ถ้าใครอยากแบบให้ละเอียดมากอาจจะต้องซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็ ค่อยๆวาดเอา อ่ะสมมติผมได้ภาพประมาณนี้ นะครับ จากนั้นลองกด Preview Mask นะครับ เพื่อดู ผลลัพธ์ คอยแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะคำนวณ เมื่อมันคำนวณเสร็จแล้วนะครับเนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะดูว่าขอบมันโอเคไหมนะครับ สามารถ control แล้วก็ scroll ลูกกลิ้งเมาส์ นะครับ ถ้าส่วนไหนที่เรายังรู้สึกว่ามันยังไม่สวย เราสามารถที่จะปรับหัวผู้หัวพู่กันให้เล็กหน่อย แล้วก็ระบายขอบเพิ่มเติมได้ มันก็จะในการระบายพอระบายครั้งหนึ่งมันก็จะ คำนวณใหม่หนึ่งครั้งนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวผมจะระบายระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ถึงกับเนียบมากนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อเราทำการตัดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรา ได้ขอบภาพแล้วเนี่ย เราก็จะกดปุ่ม select นะครับ เพื่อให้เลือกใช้งานสมมติอันนี้ผมกดปุ่ม select นะครับ เราก็จะได้เป็นเส้น selection แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกปุ่ม mask นะครับ แล้วก็เลือกว่าเป็น selection กด add นะครับ ต้องการยกเลิกเส้น selection ก็คือเมนู select เลือก none นะครับ จากนั้นผมต้องการที่จะ copy ไปใส่ในงานชิ้นใหม่นะครับผมก็จะ new ไฟล์ใหม่ ไฟล์ new นะครับ ตั้งขนาดตามต้องการนะครับ ปกติถ้าเป็นส่งภาพ stock ก็คือขนาด สี่ล้านพิกเซล เพราะฉะนั้นขั้นต่ำก็คือ สองพันคูณสองพัน พิกเซลนะครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่างเป็น สามพัน คูณ สองพัน พิกเซล จากนั้นผมก็สลับมาที่ภาพในแบบนะครับ ใช้เครื่องมือตัว move tool นะครับ วิธีการคือลาก layer จากแถบ layer ด้านขวาลากไปใส่กรอบงานชิ้นใหม่ได้เลยปล่อย นี่นะครับ จัดองค์ประกอบตามต้องการนะครับ ในที่นี้ผมต้องการที่จะเน้นตัวในแบบ นะครับ ถ้าทำอะไรผิดสามารถใช้ edit undo นะครับ หรือ control Z ได้นะครับ อันนี้ให้เลือกช่องที่เป็นภาพถ่ายก่อน แล้วเราก็สามารถย้ายได้ อันนี้ผมจะเน้นในแบบมากกว่านะครับ เน้นที่ลำตัวมากกว่า จะไม่ได้เน้นตัว ใบหน้าเท่าไหร่ เราได้เสร็จแล้วหนึ่งภาพนะครับ จากนั้นผมต้องการที่จะเอาภาพ เหรียญตัวนี้มาซ้อนกันนะครับ เราก็สามารถที่จะไปที่ภาพเหรียญ ลาก layer มาทับตัวงานแล้วปล่อย นี่นะครับ อันนี้เป็นภาพเหรียญนะครับ จัดองค์ประกอบได้ตามต้องการ จากนั้นที่ layer บนเราเลือกคำสั่งเลือกตัว Blend Mode นะครับ เลือกเป็น Screen นะครับ Screen ก็คือจะเป็นการ ตัดส่วนที่เป็นสีอ่อนนะครับ สีอ่อนจะถูกตัดออกนะครับ แล้วเราจะเห็นเฉพาะส่วนที่เป็นสีเข้มนะครับ จากนั้นเราก็สามารถจัดองค์ประกอบได้เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นการซ้อนภาพละ จากนั้นถ้าเกิดเราดูจากตัวอย่างของเว็บ Shutterstock เนี่ยครับ สังเกตว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้สีที่เป็นสีจริงๆนะครับ จะนิยมย้อมสีนะครับ ย้อมสีเพื่อเอาไปใช้งานแล้วมันจะดู เท่ๆหน่อยนะครับ เราก็อาจจะใช้วิธีการย้อมสี ผมใช้วิธีการสร้าง layer ใหม่ นะครับ เลือกโอเคนะครับ ผสมสีที่เราต้องการ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นสี นักธุรกิจก็อาจจะเป็นสีขรึมๆหน่อยนะครับ ก็เป็นน้ำเงินเข้มหน่อย นะครับ สั่ง edit fill foreground color นะครับ ถ้าต้องการเอาสีชั้นนี้มาย้อมด้านล่าง เราก็สั่ง blend mode นะครับ เปลี่ยนเป็น ตัว เอช เอส แอล color นี่นะครับ ย้อมได้ สามารถปรับ ลดเปอร์เซ็นต์ได้ ถ้ารู้สึกย้อมมากไปเราก็ลดเปอร์เซ็นต์ลง ก็ย้อมประมาณหนึ่ง โอเค ทีนี้เราอาจจะยังรู้สึกว่าเท่ไม่พอนะครับ เราก็อาจจะใช้วิธีการใส่แสงส้มนิดนึงนะครับ ผมก็ใช้วิธีการสร้าง layer ใหม่ ครับ การใส่แสงส้มก็คือตั้ง foreground เป็นสีส้ม นะครับ จากนั้นเลือกเครื่องมือ gradient นะครับ ตั้งค่าสีคลิกที่ตรงช่องสีตัวอย่างด้านขวานี้นะครับ เลือกเป็น foreground to transparent นะครับ แล้วเราก็คลิกลากปึ๊บ นี่นะครับ จากนั้นเราสามารถปรับค่าได้นะครับ ถ้าของใครเป็น linear จะเป็นแบบนี้ เป็นเส้นตรงนะครับ ผมอยากได้เป็น radial ผมก็เปลี่ยนเป็น radial ถ้าใครต้องการสลับ foreground background ก็กดสลับได้ นะครับ กดสลับได้ที่ปุ่มข้างๆสีตัวนี้ อ่าจากนั้นผมต้องการที่จะ เสร็จแล้วเลือก move to นะครับ จากนั้นผมต้องการที่จะ ให้มันอยู่เฉพาะในส่วนในแบบนะครับ ผมก็ทำการคลิกขวาที่ช่อง mask นะครับ เลือก mask to selection คือเป็นการแปลงจากขอบเส้น mask ให้เป็น selection จากนั้นคลิกที่ตัวแสงส้มนะครับ แล้วเราก็คลิกปุ่ม mask เลือกเป็น selection นะครับ ก็คือเป็นการเอา mask มาใส่ที่แสงส้มด้วยนะครับ จากนั้นก็เมนู select เลือก none นะครับ เท่านี้เราก็จะได้ภาพเท่ๆนะครับ ภาพที่เป็นนักธุรกิจแล้วก็มีซ้อนความหมายเรื่องเงินเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเซฟได้ เวลาเซฟถ้าเซฟเป็นต้นฉบับนะครับ เราก็สามารถที่จะเซฟนะครับ สมมุติว่าผมเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ เราก็ตั้งชื่อไฟล์ สมมติอันนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น business money นะครับ ถ้าไฟล์ต้นฉบับก็จะเป็นไฟล์ .xcf นะครับ แล้วก็เซฟ แนะนำว่าเวลาเซฟเซฟต้นฉบับ หนึ่ง ไฟล์นะครับ แล้วถ้าต้องการเอาไปใช้งานอื่นๆ ก็ให้ใช้คำสั่ง export นะครับ export แล้วเราก็ใส่เป็นถ้าเป็นส่ง Shutterstock ก็จะเป็นไฟล์ format JPEG เราก็ใส่เป็นจุด เจ พี จี ได้เลย นะครับ แล้วเราก็ export แล้วก็กำหนดความละเอียดคุณภาพภาพเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ export ได้เลย ครับ โอเค ถ้ายังไงก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ สวัสดีครับ